รู้ไหมคะว่าการเขียนเนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีการ manifestation ที่ได้ผลดีที่สุดเลยค่ะ การเขียนนะคะเป็นการประทับนะสิ่งที่เราต้องการนะคะ สิ่งที่เราอยากได้ว่าจะเป็นความรักนะคะ การเงินการงานที่เราต้องการลงไปในระดับที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกของเราเลยค่ะ ถ้าเราอยากเป็นคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผลมากขึ้นนะคะ อยาก manifest ที่เราต้องการได้มากขึ้น การทำงานของจิตใต้สำนึกอะค่ะสำคัญมากๆเลย จิตของเรานะคะใหญ่ๆเลยเนี่ยมีสองระดับด้วยกันก็คือจิตของจิตสำนึกจิตที่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะทำงานอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจิตอีกส่วนหนึ่งนะคะเป็นจิตใต้สำนึกนะทำงานมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ จะเป็นสิ่งที่เรานะคะปลูกฝังมาพฤติกรรมนิสัยต่างๆ รวมถึงนะคะความรู้สึกที่มันเข้มข้นอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกด้วย ถ้าเราอยากใช้กระบวนการนะคะการ manifest สร้างชีวิตให้ได้ผลด้วยการเขียน วันนี้ค่ะปุ๋ยจะแชร์วิธีการนะที่ปุ๋ยใช้ในการ manifest ชีวิตทำให้รายได้เติบโตนะคะเป็น สิบ สิบ เท่าเลย มีชีวิตที่ต้องการมีชีวิตที่อยากเป็นได้มากขึ้นค่ะ Manifestation Journal นะคะ หรือการ manifest ชีวิตด้วยการเขียนนะคืออะไรแปลว่าเป็นวิธีที่ง่ายๆนะคะ แล้วก็สุขสงบใจมากๆเลยค่ะ แค่เรานะคะมีปากกาสักแท่งนะคะ แล้วก็กระดาษสักแผ่นหนึ่งนะ นั่งอยู่กับตัวเองนิ่งๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆนะตั้งเป้าหมายชีวิตที่เราต้องการ การใช้ช่วงเวลากับตัวเองอะค่ะที่จะกลับมาทบทวนนะคะ สิ่งที่อยู่ภายในของเราเนี่ยแล้วเขียนลงมาในกระดาษ มันจะเป็นการถ่ายทอดนะคะ ความรู้สึกนึกคิดจากที่อยู่ในโลกของจินตนาการ โลกความต้องการน่ะให้มาอยู่ในกระดาษก็คือโลกความจริงได้มากขึ้นค่ะฉะนั้นนะคะแค่เรานะคะเขียนสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยมันก็เป็นการ transfer นะคะ หรือว่าส่งต่อความปรารถนาของเราอะมาบนโลกจริงเรียบร้อยแล้วค่ะฉะนั้นนะคะกระบวนการ manifestation journal นะคะก็เป็นอะไรที่เรียบง่ายมากๆ แต่เป็นการช่วยเราค่ะจัดระเบียบสมองนะคะ จัดระเบียบความต้องการออกมาสู่กระดาษที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วเป้าหมายค่ะของการเขียนนะคะ manifestation journal อะคืออะไร มันคือการที่เราอะค่ะได้สร้างนะคะระบบความเชื่อใหม่ เครือข่าย neural pathway อะค่ะ เส้นทางเดินในสมองใหม่ๆ ให้เราอะสามารถที่จะมีความเชื่อแบบใหม่ new belief system ซึ่งความเชื่อของเรานั่นแหละจะทำให้เกิดนะคะ ความรู้สึกและเกิดผลลัพธ์ในชีวิตของเรานั่นเองค่ะ ถ้าเกิดเรานะคะเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเขียนอะไรเลย ก็คือว่าเราแค่อยากได้อยู่ในหัวใช่ปะแต่เราไม่ถ่ายทอดลงมาในกระดาษ ความเชื่อของเราอะค่ะ neural pathway ในเส้นสมองของเราอะจะไม่สามารถนะคะเชื่อได้หนักแน่นนะเท่ากับเราเขียนลงมาในกระดาษค่ะฉะนั้นนะคะการเขียนเนี่ยเทคนิคสำคัญเลยนะคะ ให้ทุกคนนะเขียนใน present tense ค่ะ ก็คือการที่เราเนี่ยมีอยู่แล้วนะเป็นอยู่แล้วนะคะ ได้สิ่งนั้นอยู่แล้วค่ะ เมื่อเรานะคะใช้การเขียนความต้องการของเรา เป้าหมายของเรานะ สิ่งที่เราปรารถนาใน present tense ในกาลปัจจุบัน เราจะสามารถที่จะ manifestation หรือดึงดูดสิ่งต่างๆอะค่ะ ได้มากขึ้นค่ะ วิธีการเขียนใน present tense นะคะ ก็คือการใช้คำว่า ฉันมี ฉันเป็นนะ ฉันคือ อย่างเช่นนะคะ ฉันมีเงิน หนึ่งล้านบาท ฉันเป็นคนสุขภาพดีนะคะ ฉันคือคนมั่นใจในตัวเอง นี่คือวิธีการเขียนจาก present tense ค่ะเราจะไม่ใช้นะคะ future tense หรือว่าประโยชน์แห่งอนาคต เพราะว่ามันจะรู้สึกเหมือนว่า เฮ้ย เรายังไม่เคยมีสิ่งนั้นเลยนะคะ เราต้องการมันมาก แต่มันยังมาไม่ถึงเลย อย่างเช่นว่านะคะ ฉันจะมีเงิน หนึ่งล้านบาท ฉันจะเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรง นึกออกไหมคะ ให้เราเขียนใน present tense หรือว่าประโยคแห่งปัจจุบันว่าเราอ่ะมีอยู่แล้วค่ะ สิ่งนี้นะคะจะสร้างความเชื่อนะคะ ระบบของ neural pathway นะ เส้นทางเดินในสมองเรา ให้ความคิดความเชื่อนะคะ และความรู้สึกของเราอะค่ะ เป็นไปได้มากขึ้นค่ะ เมื่อเรานะคะได้รู้จักเนาะวิธีการใช้ manifestation ด้วยการเขียนค่ะ มาลงลึกถึง ห้า ขั้นตอนนะในการที่เราจะสร้างชีวิตของเรานะคะ ให้เป็นจริงด้วยการเขียนไปด้วยกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเริ่มเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ค่ะ ก็คือกระดาษหนึ่งแผ่นปากกานะคะ หรือว่าดินสอสักด้าม อย่างหนึ่งนะคะที่ปุ๋ยได้ลองทำด้วยตัวเองนะคะ รวมถึงแบบแบ่งปันกับลูกศิษย์มากมายเนี่ย ไม่รู้ทำไมนะคะ การที่เราเนี่ยใช้กระดาษกับปากกาแบบพื้นๆของเราเขียนการ manifestation นะคะ มันมักจะได้ผลดีกว่ามันอาจจะเป็นเพราะนะพลังงานนะคะของกระดาษโดยเฉพาะดินสอนะคะ มันมาจากธรรมชาตินะ energy ของมันนะมันคือ natural หรือธรรมชาติโดยสมบูรณ์ ขณะที่นะคะ iPad หรือว่าดิจิตอลต่างๆเนี่ยที่เราใช้อ่ะมันมีคลื่นรบกวนนะคะ หรือว่าคลื่นแทรกสมองเราเยอะมากเลยค่ะ ถ้าเรานะคะอยากที่จะ manifest ในพลังงานที่สูงนะ ความลับง่ายๆนะคะแล้ว simple มากๆเลยก็คือว่าการที่เราอะค่ะได้อยู่กับธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะ การที่เราอยู่ในบรรยากาศที่มันแบบสบายที่สุดอยู่กับกระดาษสักใบนะคะ ดินสอสักด้ามเนี่ยมันจะเป็นการนะคะที่จะเริ่มต้นเตรียมตัวค่ะในพลังงานที่สูง ใน vibration ที่สูงนะคะ ในธรรมชาติที่แท้จริงค่ะ ยิ่งเรานะคะ connect กับตัวเองโยงกับตัวเองมากเท่าไหร่ connect กับสิ่งที่แบบเป็นธรรมชาติมากที่สุดหลีกเลี่ยงดิจิตอลอะนะเราจะยิ่งอยู่ในพลังงานที่สูงนะคะ มี vibration ที่ดีค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะก็คือการที่เราเนี่ยระบุนะคะถึงความปรารถนาอันแท้จริงของเราค่ะ ถ้าเกิดเรานะคะอยากตั้งเป้านะคะ ให้เราเป็นคนที่แบบเป็นไปได้มากขึ้น ตัวตนที่ดีกว่ามากขึ้นเนี่ยค่ะปุ๋ยเห็นอย่างหนึ่งนะคะ ที่คนเราไม่สามารถที่จะก้าวหน้าหรือเติบโตได้มากขึ้นนะคะ เราไม่อนุญาตให้ตัวเองปรารถนา เราอะค่ะไม่อนุญาตให้ตัวเองต้องการ อย่างเช่นนะคะ คุณเคยไหมที่จะเฝ้าฝันนะคะ ถึงเวอร์ชันของคุณที่มีรายได้หลักแสนบาท หรือคุณเคยไหมที่จะตั้งเป้านะคะ หรือปรารถนาให้ตัวคุณมีรายได้สักเดือนละหนึ่งล้านบาท จะบอกเลยว่าวิธีการที่เราอะค่ะ อนุญาตตัวเองให้เราต้องการ มันเป็นสิ่งที่มันจะปลดล็อกนะคะศักยภาพของเรามากๆเลย หลายๆคนนะคะได้เผลอนะจำกัดตัวเองแล้วก็ไม่ตั้งเป้าให้มันใหญ่เป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆ เพราะกลัวว่าสิ่งที่เราปรารถนาหรือต้องการอ่ะมันจะเกินไปหรือเปล่า เราจะอยากได้เกินไปไหม เราจะเป็นไปได้หรอ ถ้าเกิดเรานะคะอยู่ในพลังงานแบบเนี้ยเรากำลังจำกัดตัวเองไว้นะคะ ด้วยความกลัวแล้วก็ไม่ได้ขยายตัวเองค่ะ แต่ปุ๋ยอยากบอกคุณนะคะว่าตัวคุณนะคะเติบโตมาพร้อมกับความปรารถนาอยู่ทุกขณะค่ะ เราคือจิตวิญญาณที่มีความปรารถนาอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เล็กจนโตค่ะ เราปรารถนาอาหาร เราปรารถนาสังคมเพื่อนฝูงค่ะ เราปรารถนาเงินทองฉะนั้นนะคะปุ๋ยอยากให้คุณได้ค่อยๆนะคะ อนุญาตให้ตัวเองเนี่ยปรารถนาไปเถอะ ต้องการไปเถอะนะ เขียนสิ่งที่เราอะค่ะต้องการหรือปรารถนาที่แท้จริงค่ะ การที่เรานะคะได้ลงมือนะคะ เขียนสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริง ลงมาในกระดาษ มันจะทำให้ความปรารถนานั้นนะคะ ได้สั่นสะเทือนนะคะ อยู่ในสนามพลังงานของเรามากขึ้น ตัวอย่างนะคะ ปุ๋ยอะค่ะเป็นคนที่ตั้งเป้านะคะ ในการทำธุรกิจเนี่ยให้มีรายได้นะคะ แตะถึงเดือนละหนึ่งล้านบาท มันเป็นตัวเลขที่ตอนแรกปุ๋ยก็ไม่กล้าปรารถนา หรือไม่กล้าต้องการด้วยซ้ำค่ะ แต่เมื่อวันที่ปุ๋ยนะคะ ได้เขียนเป้าหมายของปุ๋ยลงในกระดาษ ปุ๋ยเริ่มเกิดความคิดนะคะ ความเชื่อความเป็นไปได้นะ ในความมั่นใจในการทำธุรกิจมากขึ้นค่ะ ความลับก็คือว่ายิ่งเรานะคะชัดเจนในสิ่งที่เราปรารถนามากเท่าไหร่ จักรวาลนะคะจะทำงานง่ายมากขึ้นที่จะส่งความปรารถนานั้นมาให้กับเราค่ะ ปัญหาเดียวนะคะที่ปุ๋ยพบเจอนะ ลูกค้าลูกศิษย์ต่างๆ ก็คือว่าลังเลที่จะต้องการค่ะ ลังเลที่จะปรารถนา ดังนั้นคือทำไมนะคะ เราถึงตั้งเป้าแล้วก็ไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการฉะนั้นนะคะอยากให้คุณเนี่ยชัดเจนนะคะกับสิ่งที่ต้องการ เขียนความชัดเจนของคุณเนี่ยลงมาในกระดาษ และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างของแรงปรารถนาที่ชัดเจนค่ะ ฉันมีรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ฉันมีทีมงานที่สนับสนุนความต้องการของฉัน ฉันมีผู้ติดตามมากขึ้น หนึ่งแสน ผู้ติดตามใน หนึ่ง ปี ฉันมีกระเป๋าใบใหม่นะคะ Mini Hermes ที่ฉันอยากได้ เห็นได้ว่านะคะประโยคที่ปุ๋ยยกตัวอย่างมาทุกคนเห็นเนี่ยมันจะเป็น present tense นะคะ คือคำว่ามีใช่ไหม และมันก็จะมีการระบุนะคะ ความปรารถนาที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ยิ่งเรานะคะมีแรงปรารถนาที่ชัดเจนมากเท่าไหร่ สมองจะทำงานง่ายขึ้นนะคะ ในการสร้างความเชื่อให้กับเรา และความรู้สึกของเราอะค่ะ ขณะเขียนเนี่ยจะสั่นสะเทือนอยู่ในพลังงานของเราทำให้เราดึงดูดได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ข้อสามนะคะก็คือการยกระดับพลังงานของเราให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราปรารถนานะคะ เราเขียนความปรารถนาของเราไปแล้วนะคะ ความต้องการเราลงไปแล้ว สิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะไม่ตั้งเป้านะคะ จากสมองในส่วนของเหตุผลเท่านั้น สมองของเรามีสองด้านนะคะ สมองของด้านซ้ายเนี่ยเป็นด้านของเหตุผล ความคิด ความวิเคราะห์ ความถูก ความควรใช่ไหมคะ อะไรต่างๆ มันก็คือด้านของ logical เราจะใช้สมองฝั่งขวาของเราอะค่ะ ที่เป็นด้านของแบบอารมณ์ความรู้สึกนะ และจินตนาการนะคะ ร่วมไปด้วยนะคะ ไม่เพียงแต่ว่าเราเขียนสิ่งเราปรารถนาเท่านั้น เราต้องยกระดับอารมณ์ของเราอะค่ะ ให้สอดคล้องกับสิ่งเราต้องการด้วยนะ อย่างเช่นนะคะ เป้าที่เรา manifestation เนี่ยเขียนว่าฉันมีรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนใช่ปะ อารมณ์ของเราอะที่จะสอดคล้องกับการมีรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนอะมันต้องรู้สึกยังไงนะคะ เฮ้ยมันจะต้องฟินแล้วอะมันจะรู้สึกแบบเอ้ยฉันเป็นคนมีเงินเยอะนะคะ อุ้ยแบบมีความสุขจังเลยนะคะ เราจะเอาเงินไปแบบดูแลพ่อแม่ของเราได้มากขึ้นนะคะ เราจะช้อปปิ้งได้ดีขึ้นเนอะไหมคะ หรือว่าถ้าเราเขียนว่าแบบว่าเออเรามีทีมงานที่น่ารักและ support เราอะ อารมณ์ในการทำงานของเราอะค่ะจะเป็นยังไง จะเป็นคนเครียดไหมนะคะ หรือจะเป็นคนที่วางใจแล้วก็ชิลๆในการทำงานมากขึ้น ถ้าเกิดเขียนว่าเฮ้ยฉันแบบมี mini Hermes รุ่นใหม่กำลังอยากได้อยู่นะ แล้วนะคะ อารมณ์ของเราต้องเป็นยังไง มันหมายความว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราอะเป็นคนที่มีกระเป๋าใบเนี้ยคือเราต้องมีไปแล้วถูกไหมคะ present tense ไงก็คือปัจจุบันเฮ้ยถ้าเรามีกระเป๋าใบเนี้ยเราจะเป็นยังไง ก็จะรู้สึกว่ามีความสุขไหมล่ะรู้สึกแบบอืม achieve นะคะแบบว่าใบที่เราอยากได้เนี่ยเราได้แหละอะไรแบบเนี้ยนะคะมีความสุขซึ่งความรู้สึกมีความสุขนะคะความรู้สึกอิ่มเอมความรู้สึกพอใจอะค่ะมันเกิดขึ้นได้นะคะตั้งแต่เรายังไม่ได้สิ่งนั้นเลยด้วยซ้ำมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วในอารมณ์ของเรา มันเกิดขึ้นอยู่แล้วในสนามพลังงานของเรานะคะการได้รับกลับมาเนี่ยมันคือแบบคำยืนยันนะคะจากจักรวาลปุ๋ยหวังนะว่าคุณจะสัมผัสได้นะคะถึงแบบสิ่งที่ปุ๋ยยกตัวอย่างอารมณ์ที่ปุ๋ยนะคะได้สื่อสารออกไปนะคะที่ปุ๋ยทำให้คุณดูนะใจความสำคัญเลยก็คือว่ายกระดับนะคะความรู้สึกนะอารมณ์นะคะพลังงานจินตนาการของเราให้สอดคล้องนะ alignment นะคะกับสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยการ manifest นะคะสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยจะง่ายมากขึ้นค่ะและขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือปุ๋ยอยากให้คุณเนี่ยอย่าลืม set why นะคะหรือว่าทำไมคุณถึงปรารถนาสิ่งสิ่งนั้นด้วยเวลาที่เราตั้งเป้าหมายเฉยๆอะค่ะมันจะเป็นเป้าหมายแบบแห้งๆหมายความว่าเออฉันแบบฉันต้องการจะปรารถนาสิ่งนี้อะไรเงี้ยแต่พอผ่านไปสามเดือนแล้วก็ลืมมันแล้วอะค่ะเหมือนกับว่าต้นปีเนี่ยคนจะไปวิ่งเยอะหน่อยนะคะแต่ปลายปีไม่มีใครวิ่งแล้วหรือว่าแบบต้นปีเราขยันมากหรอกไหมคะแต่ปลายปีเราก็ขี้เกียจแล้วอะการที่เรานะคะมี why หรือว่าทำไมนะคะเราถึงต้องการสิ่งนั้นน่ะมันสำคัญมากๆเลย why ของเรานะคะมันจะหล่อเลี้ยงหัวใจของเราเนี่ยให้ทำสิ่งที่เราปรารถนาค่ะไปได้นานๆอย่างเช่นนะคะฉันต้องการมีเงินเดือนละ หนึ่งแสน บาทให้คุณสร้าง why ด้วยค่ะว่าเฮ้ยทำไมอ่ะเราถึงอยากมีเงินนะคะ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนคุณอยากเอาเงินแสนไปทำอะไรนะคะคุณอยากเอาไปแบบดูแลลูกมากขึ้นไหมนะคะซื้อของให้ตัวเองมากขึ้นไหมหรือว่าคุณอยากจะลงทุนมากขึ้นนี่คือ why นะคะที่มันสำคัญมากๆเลยสมองของเราค่ะชอบ why นะคะอยากรู้เหตุผลว่ามันทำไมเทคนิคสำคัญเลยค่ะคือว่าเมื่อเรานะคะมี why ที่ชัดเจนมากเท่าไหร่อะค่ะมันจะง่ายมากๆเลยให้สมองอะค่ะจดจำสิ่งนั้นรู้ว่าทำไมสิ่งนั้นนะคะสำคัญกับคุณหรือนะคะถ้าเราเขียนว่าฉันมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะลดน้ำหนักได้ห้ากิโลกรัมทำไมล่ะฉันถึงต้องการสิ่งนี้นะคะ why ก็เพราะว่านะคะฉันอยากที่จะแต่งตัวให้สวยขึ้นนะคะฉันอยากที่จะแบบไม่เหนื่อยง่ายนะคะเมื่อเรานะคะมี why ที่ชัดเจนนะคะมีความสำคัญที่ชัดเจนอย่างแท้จริงกับเป้าหมายของเราอะค่ะมันจะทำให้เราอะค่ะสามารถที่จะทำนะคะบางสิ่งบางอย่างทำงานของเรานะคะดูแลสุขภาพนะคะหรือว่าสิ่งต่างๆในชีวิตนะคะต่อไปได้เรื่อยๆนะคะสามเดือนหกเดือนแล้วก็สิบสองเดือนค่ะฉะนั้นการมี why ที่ชัดเจนนะคะจะช่วยเรามากๆเลยค่ะ
โบนัสนะคะสำหรับคนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีมากขึ้นน่ะแต่เราไม่รู้อะค่ะว่าเราจะเริ่มต้นนะคะเขียนเพื่อเนรมิตชีวิตหรือ manifestation ชีวิตของเราได้ยังไงค่ะ ปุ๋ยมีนะคะ ยี่สิบ คำถามนะ เป็น coaching question ค่ะ ที่จะช่วยสะท้อนนะคะ ความต้องการภายใน แรงปรารถนาภายในนะคะ หรือว่าเป้าหมายภายในของทุกคนออกมาได้ค่ะ ตัวอย่างคำถามสนุกๆนะคะ ที่ปุ๋ยเตรียมไว้ให้อย่างเช่นว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอะถ้าคุณลองจินตนาการถึงเวอร์ชั่นที่คุณชอบตัวเองมากๆ เป็นเวอร์ชั่นสูงสุดเลยอะคุณเห็นตัวเองเป็นยังไง ลองเขียนมันออกมานะคะ หรือคำถามอย่างเช่นว่า อะไรคะที่ทำให้หัวใจของคุณน่ะรู้สึกมีความสุข รู้สึกสั่นสะเทือน และคุณอยากทำมันบ่อยๆนะคะ ลองเขียนมันออกมาค่ะ โบนัส ยี่สิบ คำถาม หรือว่า coaching question เนี่ยค่ะ ปุ๋ยให้ทุกคนนะคะ ฟรีค่ะ เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ที่เตรียมให้กับทุกคนค่ะ ทุกคนสามารถแอดไลน์นะคะ ไปรับได้ฟรีเลยค่ะ ที่ at healthychill กดได้นะคะ ที่ description box ข้างล่าง หรือว่าคอมเมนต์แรกได้เลยค่ะ แคปจอนะคะ ทักหาทีมงานเพื่อรับของขวัญจากปุ๋ยได้ฟรีเลยค่ะ
และนั่นนะคะก็เป็นวิธีการ manifestation นะ การที่เราจะสามารถเนรมิตชีวิตด้วยการเขียน เราเอาเทคนิคต่างๆนะคะ ที่ปุ๋ยได้ให้ไว้นะคะ ไปพัฒนาชีวิตแล้วก็ manifest สิ่งที่เราต้องการได้มากขึ้นค่ะ ปุ๋ยเชื่อจริงๆนะคะว่าทุกคนคู่ควรกับชีวิตที่ต้องการค่ะ คู่ควรกับชีวิตที่ปรารถนานะคะ แล้วก็เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ ขอส่งความรักนะคะให้ทุกคนมีช่วงเวลาที่ดีนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆ คิดอะไรนะคะ ก็สมปรารถนาทุกอย่างเลยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปครั้งหน้า ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กำลังใจไปด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม subscribe ค่ะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆเลย คอมเมนต์เล่นกันด้วยนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยเอาเทคนิคอะไรไปใช้บ้างค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ วันนี้ปิดไปแล้วค่ะ